insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เมื่อวันที่ 1 กันยายน นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีภาพของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถ่ายรูปร่วมโต๊ะทำงานพลเอกประยุทธ์ที่กระทรวงกลาโหม โดยไม่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษาราชการนายกรัฐมนตรี ส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรหรือไม่ว่าน้องตู่โดนขนาดนี้พลเอกประวิตรจะไม่ไปให้กำลังใจหน่อยหรือ พี่ป้อมวิ่งปร๋อเลยกระชุ่มกระชวย ก็แสดงถึงที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่ละครว่าไม่ขัดแย้ง ไม่คิดว่าภาพการเจอกันของพลเอกประยุทธ์นายอนุทินและพลเอกอนุพงษ์จะถึงขั้นวางแผนอะไรพลเอกประวิตรยังเรืองอำนาจอยู่ทั้งสองคนนี้อยู่เป็นคงไม่ไปวางแผนอะไรที่เป็นการทะเลาะกันกับพลเอกประวิตรแต่เป็นพลเอกประยุทธ์ด้วยซ้ำที่พยายามใช้ภาพนี้สื่อสารว่าเขายังมีคนสนับสนุน เมื่อถามว่าประเมินความเคลื่อนไหวในเรื่องโผทหารโผตำรวจรวมถึงการโยกย้ายผู้ว่าตอนนี้เป็นไปในทางที่นำไปสู่การจัดการเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ลงจากอำนาจหรือเพื่ออยู่ต่อไปนายรังสิมันต์ตอบว่าพอพลเอกประยุทธ์โดนฟันหยุดปฏิบัติหน้าที่โผตำรวจก็ยังเหมือนเดิมบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กต่อพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลมากันครบซึ่งสุดท้ายพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ต้องไปแสดงความขอบคุณพลเอกประวิตรที่ป่ารอยต่อการที่พลเอกประวิตรไม่ล้วงลูกอะไรมากเพื่อสร้างภาพสร้างบุญคุณเป็นพี่ใจดีพี่นี้มีแต่ให้ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งในช่วงเปลี่ยนผ่านส่วนว่าถ้าเมื่อไหร่พลเอกประวิตรคุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จแล้วจะมาเช็คบิลกันทันทีหลังจากนี้ก็อีกเรื่อง นายรังสิมันต์กล่าวถึงทิศทางการชี้ขาด 8 ปีพลเอกประยุทธ์ว่าขึ้นอยู่กับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยชี้ขาดในเดือนกันยายนหรือตุลาคมถ้าศาลวินิจฉัยในเดือนกันยายนคิดว่าปัญหาไม่เกิดวันนี้เหมือนคนจำนวนมากดีใจว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปแล้วจะมีความเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้พลเอกประวิตรจะอยู่เพียงชั่วคราวหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญฟันพลเอกประยุทธ์สภาจะเลือกนายกกันใหม่จากนั้นนายกที่สภาเลือกทำหน้าที่นี้อีกไม่กี่เดือนจนถึงวันเลือกตั้งนี่คือฝันที่คนไทยเห็นตอนนี้ทีนี้หากอยู่ๆเกิดการกลับลำมันก็จะเหมือนกับเราให้ของขวัญคนแล้วไปทวงเขาคืนของขวัญกลับมา ตนคิดว่าทำแบบนั้นคือเอาคมหอกดาบมาใส่ตัวเองตนยังเชื่อว่าหากคำวินิจฉัยออกมาในเดือนกันยายนไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแต่ถ้าหากคำวินิจฉัยออกมาหลังจากที่นายทวีเกียรติมีนะกสินตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเกษียณอันนี้น่าคิดตนเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าการเปลี่ยน 360 องศาที่จะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ไม่ครบ 8 ปีคือเรื่องใหญ่ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ควรเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ต้องนับตั้งแต่เริ่มกินเงินเดือนหลวงในตำแหน่งนายกครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม 57 เรื่อยมาจนถึงสิงหาคม 65 แล้วหลายคนดูเหมือนจะยิ่งชัดเจนไปแล้วว่า 8 ปีเมื่อไหร่เมื่อสองอดีตมือร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 หารือกันไว้ในที่ประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรท.เมื่อ 7 กันยายน 61 นี่แหละคือความชัดเจนตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแต่การจับอาการพลเอกประยุทธ์ยังไม่ยอมหยุดยังโชว์ภาพถ่ายออกมาหลายภาพขณะนั่งในห้องทำงานที่กระทรวงกลาโหมดังนั้นจึงต้องถามกันตรงๆว่าขอให้ได้วิ่งอยู่ขอบเวทีก็เอาใช่ไหมการประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ผ่านมานายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าครม.ได้ปรับปรุงคำสั่งนายกเพราะเป็นไปไม่ได้ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรักษาการแล้วหากมีการแต่งตั้งโยกย้ายหรือมีเรื่องงบประมาณจะต้องไปปรึกษานายกที่อยู่ระหว่างหยุดปฏิบัติหน้าที่จึงต้องแก้คำสั่งเพื่อให้มีอำนาจเต็มกับพลเอกประวิตรสายน้ำไม่ไหลกลับนะครับพลเอกประยุทธ์และต้องเข้าใจด้วยว่าพลเอกประวิตรมี DNA ของนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยมากกว่าพลเอกประยุทธ์หลายเท่า เนื่องจากพลเอกประวิตรคลุกคลีกับสสที่มาจากการเลือกตั้งมากกว่าลงพื้นที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านมากกว่าโดยไม่ต้องขนตำรวจนับพันคนไปดูแลรักษาความปลอดภัย ถามว่าวันนี้มีสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนยืนเคียงข้างอยู่กับพลเอกประยุทธ์มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นการวินิจฉัยวาระ 8 ปีไม่ว่าจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบกับพลเอกประยุทธ์แต่ขอให้เจ้าตัวทราบว่าคนไทยหลากหลายกลุ่มอาชีพไม่ได้มองพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกอีกแล้วเช่น 57 คณาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทั่วประเทศกลุ่มแพทย์ชนบทกลุ่มราษฎรและอื่นๆที่ออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หรือว่าจะอยู่รอจับมือกับผู้นำต่างประเทศที่มาประชุมเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มันจะเท่ตรงไหนและเป็นเกียรติกับตัวเองแค่ไหนเนื่องจากสังคมโลกรู้กันหมดว่าพลเอกประยุทธ์มาจากการรัฐประหารแล้วแต่งตั้งคนเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญไว้สืบทอดอำนาจผ่านสวลากตั้ง250 คนแถมยังแต่งตั้งคนไปอยู่ในองค์กรอิสระเพียบ ที่สำคัญคือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่พวกเดียวกันเองแท้ๆเขียนไว้เพื่อไม่ต้องการให้ใครเป็นนายกต่อเนื่องเกิน 8 ปีหรือเขียนไว้เป็นกับดักเครือข่ายทักษิณแต่ดันถึงคิวพลเอกประยุทธ์ก่อนจึงนับเลขไม่ถูกไม่ยอมหยุดไม่ยอมลาออกแต่ขอฝากอนาคตตัวเองไว้กับศาลรัฐธรรมนูญ พยัคฆ์น้อยฝากพลเอกประยุทธ์ว่าใกล้ไตรมาสสุดท้ายปี 65 ทั้งที่ควรเป็นช่วงการเงินสะพัดมีการจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคักแต่ปัญหาเศรษฐกิจกลับถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนทั้งข้าวของแพงไฟฟ้าแพงส่วนค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ปรับขึ้นเท่าที่พรรคพลังประชารัฐเคยโม้ไว้ตอนหาเสียงและช่วง 7 เดือนปีนี้ธุรกิจการค้าเจ๊งไปแล้ว 7,500 รายเพิ่มขึ้น 24% ดังนั้นจึงต้องบอกกับพลเอกประยุทธ์ว่าควรจะพอแล้วอย่าดันทุรังต่อไปอีกเลย 8 ปีที่ผ่านมาประชาชนเจ็บตัวกันมากพอแล้วหลังจากนี้จึงขอให้มีน้ำใจกับประเทศชาติและประชาชนบ้างเถอะเพราะถึงอย่างไรสายน้ำก็ไม่ไหลกลับ เมื่อสายน้ำไม่ไหลกลับมันก็มีธรรมะอยู่บทหนึ่งอกุศลมูลสามคือโลภะโมหะโทสะท่องไว้บ่อยๆน่าจะช่วยให้พลเอกประยุทธ์คลายความทุกข์ไปได้บ้าง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ